Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Hola I dan in then and then trouble then to the second people ในสมครคอนไปคือ RCSA คือเดมนคือ That's into for into forget into in spirit Break out into forward I R D commoner I then into like in spirit I T T R U T 1 S A T R R I สวัสดีครับ I ได้ตักคิวทีและกันมิสกินที่เซกับ37 R W J R P U T แล้วมันจะเป็นคาร์ด Then one to then October into then to the second people company into formally into begin into company into พระประเวชนันโท into 64 hours into 37 hours เกือบเลย into for the former year into แจงพอลิน Temple into เวียงเหนือซับ into District ลำปาง Province Then line into essential to all activities in the date and you into into me so that you seek information that activities into then the year the then line essential into then line essential into second program to pass to for that to her I think that to now that you are to I
ทัสสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจเอปาริตังยะทัสสะกาสกายโมนิสมาหิโตนะเตนะธัมเม สิกิจเจธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัติโหตุ เสโทปาริวานายิสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโม ติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง อัฏฐสะตังปัสสะตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะขินายะ สัสสะสาวกาเอเตตุตินานิมหาภลานิ
ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือขึ้นเลยครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังเตติสาระเนนะสาปัญจศีลานิยาจา มาตาติยัมปิมายังเตติสาระเนนะสา ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสส ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสาธุชนได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไป
พระมาจโลกาธิปติสามปฏิกันอัญชลี อันทิวรังอายาจาทาสันติทัสตาปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อธิษฐานครับน้อมกราบเรียนเชิญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตา ธรรมากัตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปโยตังรูปาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวาคันธาลัมมนังวาลาสาลัมมนังวาโพธาภาลัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยังวาปนลาปทัสมิงสมเย ปัสโส อวิเกโปโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาทิปเตจะสมุปันนาอโลปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธาโลปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัณฑากตโมโลปะขันโทยังกินจิโรปังอเตตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา
นินังวา
ปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาทะเลกัตทัง
อภิสัญ
โยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังพุจติโลปะขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะ
สังฆหิ
ตังสังฆหิเตนะสังฆหิตัง ฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโค
สัมปโยเตนะวิ
ปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังขปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติ
ตาว
ตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมัยวิโมตโตอสมัยวิโมตโตกุปธัมโม
ปธัมโมปริหา
รธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพพุทโธสโนโกสลโภ
พโย
ปะละโตอภโยปะละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโต
ปฏิปันน
โกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนภุคโลอุปลาปฏิสันติกาตปรมา
เถนาตินาเห
โยสันติกาโทปรมาโทตโตโสภุคโลอุปลา
ปฏิ
สันติกาตปรมาเถนาตินาเอวังวัตตาเพอาชานาหินิกหังหันติโวกโล
อุปลา
ปฏิสันติกาต ปรมาเทนะเตนะวัตเรวะตาเพโยสาสิกาโถปรมาโถตโตโส ปุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติมิจา เยเกติกุศลธรรมา สัพเพเต กุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลา สัพเพเต ธัมมากุศลาเยเกติกุศลธรรมาสัพเพเต กุศล มูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย ชาตปัจจโย ปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
วงสุตา เรียนเชิญคุณทรงพลเตวัง เรียนเชิญคุณปฏิภาณปัญญาภู และท่านสุดท้ายครับก็ได้รับเกียรติเรียนเชิญครับคุณแม่นิดขันศรีครับเรียนเชิญครับ
นิโน อุปัชชิตวานิโรจันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์องค์เจ้า ถวายปัจจัยพระพุทธครับเรียนเชิญคุณประสงค์ดวงชมพูได้ถวายปัจจัยพระพุทธครับน้องกราบเรียนเชิญครับ ครับยกขึ้นอนุโมทนาแล้ววางไว้ที่เดิมเลยนะครับ ประเคนกันเทศครับเรียนเชิญคุณคณาวุฒิเสนาบุตรนะครับ ประเคนกันเทศ อันนี้เป็น ปีเนาะนะครับของพระประเวศตันโทนะครับ ครับประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่หนึ่งครับเรียนเชิญคุณหมอกอุตรชัย จากบ้านปิ่นอำเภอลอง ประเคนปัจจัยพระสงฆ์รูปที่สองครับเรียนเชิญคุณครูศรีมนโกมลรัตน์จากบ้านปิ่นอำเภอลองเนาะนะครับ อดีตครู เป็นครูบำนาญนอกนะครับ วันนี้เดินทางมาไกลจากอำเภอลองนะครับ ครับเรียนเชิญคุณเจริญอุตรชัยนะครับ อดีตนายสถานีรถไฟบ้านตากลีนครสวรรค์ เรียนเชิญคุณเกษมอุตรชัยนะครับ พี่น้องจากบ้านปิ่นอำเภอลองครับเรียนเชิญครับ นำน้ำหยาดแจกกันเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันเกิดจากการทำบุญในค่ำคืนนี้กับเรียนเชิญทุกท่านครับรับพรจากพระสงฆ์ครับ
ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุเขเทคายุโกภวะอภิวา เวสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโล มาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลังอาทาติเมอากาติเมยาติเมตาสขาจะเม ทักขินังทัชชาปุ เป กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย จะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัป ปติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา จะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง สุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธา สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะนุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะ มานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินา
คนปะที่นี่ป้าก็ว่าแย่
โอ้ แล้วมันไปปู้นมันไปกะ
มันไป
เอาไป เอาไปนะ
เออ เอาแหอันนี้ก็เนาะ คือมันปอกหงลงอ่ะ มันปอกหงลงนี่อย่างก็เนาะ ปอกหงลงนี่ก็เนาะ เอาแห มันเป็นไอ้ว่าแห มันห้องไอ้หงยาง แกเอาประสานกันเอาเดียว
โอ้
บ่ได้ปะกำเดียว ปะปีตองนี่ไอ้เนี่ย
อ๋อ ตองมานี่แหละ
บ่มา ไปบ้าน
เออ ไหน ออกกำลังกายนั่นแหละ
ไปออกกำลังกาย ยกหาไป
เอาแล้วบ่ต้อง มันสิกินแล้ว
บ่กิน
ไปนั่งอู้กัน
มานั่งอู้ ปะแค่นี้
อ๋อ เดี๋ยวมัดนี่กัน
แม่นหยัง
มัดโซโคกะ
ก็มัดติดเนี่ยนะ
เออ
เนี่ย สักอย่างมันน่ะ นี่ มันนี่ก็ต้องนะ นี่นะ โอ้ เดี๋ยวคุณยกนี่ เออ ครับ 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 แล้วไปกิ๋นข้าวเลยก็ได้
ฮะ วันนี้กลับก่อเกต กลับอยู่ หลายวันอยู่